เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ สิบเก้า Map ไทยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะฮะเอารถพ่วงนะครับขึ้นไปขนหินบนภูเขานะฮะทุกคนนะแล้วลูกค้าก็แบบว่าสรรหาสั่งนะครับผมโอ้โหแบบว่างานยากๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็มากันกับคุณน้อยเกมอีกเช่นเคยนะครับผมมากันสองหน่อนะครับวันนี้ก็กำลังจอดซื้อปิ้งไก่อยู่นะครับผมอ่าปิ้งไก่นี่ก็คือแบบว่าไม่ทั้งไก่ไม่ทั้งคนปิ้งแล้วนะ <laughs> ดูดิเย็ดเข้แม่งคือแบบว่าไอ้แบบไหม้ไปแล้วอ่ะคนปิ้งอ่ะดูดิ โอเคก็ตอนนี้นะครับผมเราก็กินปิ้งไก่อะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นหินก่อนเลยนะฮะอ่านี่ภูเขาด้านหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมสูงๆเนี่ย
มาครับผม นำเลยไอ้นำเลย
นะฮะ มาเดี๋ยวผมเป็นคนนำเองนะครับ วันนี้เอาสามสิบหกคันใหม่นะครับผมมานะฮะเอ้ยไม่ใช่คันใหม่ดิแบบว่าคันนี้ก็ทำไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาเล่นนะฮะ ทำไว้น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วแหละ
อ๋อ รถเขาก็เร็วจัดเลยอะแรงจัดตอนนี้ช่องน้อยเกมจะหมื่น
ใช่ครับผม
sub แล้วนะผมก็ต้องเตรียมมัดแจกกันเลยนะ เฮ้ยยังไม่รู้จะแจกคันไหนดี
อันนี้บอกเลยว่าแรงมาก
<laughs> เออ ตายตายตายตอนนั้นผมแจกจิก้าไปบอกเลยว่าผลตอบรับดีมากมันสวยมากพี่จิก้าจะได้พี่ไอ้ดำสีน้ำเงินอ่ะจะสวยเลย
เออพี่จำไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นแจกไปครับผม
โอ้ยทางขึ้นเขาคือแบบว่าลำบากมากเลยนะฮะ
พี่อย่าชะลอนะพี่รถผมขึ้นไม่ไหวนะ
โอเคคิดว่ารถพี่ขึ้นไหวไหมนี่
โอ้ยรถเปล่ามันไหวอยู่แล้วแหละพี่ รถคันนั้น แต่รถผมเนี่ยดีถ้าชะลอทีอ่ะต้องดึงนะ โอ้ยทำไมทางเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้เนี่ยเอ้ย เออ
ทางขึ้นเขาคือแบบว่าโหดมากอ่ะ
โยกซ้าย โยกขวา รถผมนี่แรงแทบจะไม่มีอะล็อกกี้เนาะทุกคนเนาะรถเก่าครับผม วัยรุ่นรถเก่าเหรอเอ้ย ปีนไปก็ปีนไป นู่นดูรถเขาบอกไม่ไหวดูไปนู่นนั่นน่ะ ไปไม่รอกันเลย
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อันนี้ไงตอนนี้ยังไม่ได้ใส่หินไง <laughs>
ครับผม เอาคนละกี่เที่ยวครับวันนี้เที่ยวเดียว
เอาเอาเที่ยวเดียวพอครับวันนี้
จัดไปครับโอ้
โอ้ดูทางแค่เที่ยวเดียวนี้ก็วิ่งเป็นวันแล้วอ่ะ
อ่า เออ บอกเลยว่าถ้าในชีวิตจริงรถน่าจะพังอะไรพี่ ก็ถ้าแหลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะผม
โอ้ทำไมตอนนี้มันชันจังเลยอ่ะ
ตามนั้นแหละครับผม เราไปลูกเซิร์ฟแล้วทุกคน ผมไม่รู้ว่าแต่ตรงนี้แหละที่ผมพุ่งมาแล้วติดอ่ะ เออ
โอ้แล้วทางโหดมากนะครับ
เออ นี่เราจะถึงทางดีๆแล้วพี่ข้างหน้านี่เอง
<laughs> ไม่มีดีครับผมบอกเลย อ่ามีถอยมีถอย
เอาเอารถผมติด
<laughs> มีเสียงถอยโอ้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 ย
เอารถผมติด รถผมติดอะไรติด
อะไรอ่ะโอ้ล็อกกี้มีเสียงถอยโอ้ตายตายตาย
ไม้บอก โอ้แหลกแหลกอะไรเนี่ยทุกคนต้องขออภัยด้วยนะผม มันแหลกนะทุกคนนะแหลกแบบ คนเข้าเซิร์ฟมันก็เป็นแบบนี้แหละเล่นคนเดียวสองคนมันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเล่นแบบอื่นมันก็ไม่เป็นไร ไปครับผม go go ครับยิงยาวยิงยาวไปเลย
ยิงยาวฮะยิงยาวเดี๋ยวเราไปเอาหินด้านบนนะครับ อันนี้เป็นหินอ่าหินแดง
พี่ไม้อย่า รอนะ เดี๋ยวมารอพี่ไม้ไปไกลๆก่อนนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวเราติดตูดพี่ไม้แน่นอน
เนี่ยพี่กำลังขึ้นเขาตรงเนี้ย
ผมก็ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยตอนนี้ ครับผมไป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  เราอยู่ในระยะที่พอดีแล้วแล้วเราก็ออกตัวโลด
มาหาแล้วตอนนี้ อย่าติดนะ
พี่ไม้อย่าติดนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวผม ตั้งลำใหม่แน่ ไปผมโอ้โหรถเรา ชิวจัดเลยทุกคน
ไม่ชิวด้วยนะนี่ โอ้โคตรชันอ่ะ
โอ้ติดเหลี่ยม ภูเขา เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเอ้ย โชคดีที่รถเราเป็นสิบสองล้อนะทุกคนนะตีวงแบบว่าล้อหน้าของสองล้อหน้าลอยออกไปได้อยู่นะเรายังเลี้ยวได้อยู่รถผมอะ ไปครับผมอ่าเรามาถึงที่เราจะเอาหินแล้วนะทุกคนนะ
โอ้ไหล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  นะครับเดี๋ยวเรามาโหลดหินก่อนนะครับว้า <laughs> กระโดด
ถ้าแค่ ถ้าแค่นี้พี่ยังไหลอะตอนขาลงไงจะขนาดไหนพี่
นี่เดี๋ยวพี่พาไปอีกทางหนึ่งไม่ไหลแน่อันนี้
หินตัวไหนพี่
เอ่อตัวไหนวะ เอ่อตัวตัว เอส ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ ตัวตัว บี อ่ะ
เดิน เดินหอบเลยครับผม
กดกดมาฝั่งขวาตัว บี นะเกม
โอเคครับผม
อ่าใส่เลยครับผมสายแบกฮะสายแบกนะครับ อ่า เออ <laughs> ล้อหน้าตกเกมล้อหน้าตกว่ะ ถอยไม่ขึ้นเลยเกม เชื่อแล้ว
พี่ขับไม่เซียนเหมือนผมอ่ะ
ไม่ใช่ มันล่วงนี่พี่ก็ล่วงแล้วนี่ แคบเกิน
รอรอรอผมอ่าเต็มแล้วพี่ไม้เต็มแล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่ง รถตกรถตก
พี่ไม้ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวอะไรเนี่ยรถตก
รถพี่ไม้ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้แล้วออกไงวะนี่ ทางมันแคบมากอ่ะ โอ้ทางแคบเกิน เดี๋ยวพี่ไปปีนเขารอแล้วกันนะเกม
อ่าครับผม
เอ่อไปออกทางนี้เนี่ยเกมออกทางเนี้ย
ตัวตัวบี เบลีส ครับผม ใส่หินก่อน เขาไปไม่รอเราอีกแล้วทุกคน
โอ้เกมนี้เดี๋ยวมาติดตรงนี้อีกนี่
ติดต้นไม้ดิพี่
มันต้นไม้ที่ไหนนี่มันติดอันนี้ดิ ภูเขาเดี๋ยวโคตรชันนี่ยัดเก้ โอ้โห
รอผมตอนนี้เรารอเราเราเดินเดิน
โอ้โคตรชันเลยว่ะ เรียบร้อย <laughs> ขึ้นไม่ไหวว่ะ
เดินหอบไปครับผม
เอ้ย
ตอนที่ไม้ไม่แรงเลยเนาะทุกคนนะ
โอ้ขึ้นได้อยู่นี่ไงเออ ขึ้นได้อยู่ เกือบขึ้นไม่ได้ครับ
รถพี่ไม้ไม่แรงเลย
อ่าขึ้นได้อยู่นะ
รอผมด้วยพี่รอผมด้วย
มาลงมาลงทางเดิมนะเกม
โอเคครับผม โอเคเต็มแล้ว เอ้า ไอ้ล้อของตัวพ่วงมันติดครับผมติดไซโลฮะ
ดึงดึงดึง
ผมตีผมตี
ดึงเหมือนพี่อ่ะ
ผมตีผมตีวงไม่พอพี่ นี่ได้แล้วนี่
ตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังลงเขา
โอ้โห
ตอนนี้ผมกำลังอ่ะให้พี่ให้พี่จอดรอไหมให้พี่จอดรอไหม
ขับโคตรเซียน จอดรอก็ได้พี่ลงเขาไม่เป็นไรหรอกแต่ขึ้นเขาค่อยว่ากันนี่
อ่าโอเคครับผม
เอ้ยเดินตรงนี้โอ้ยชัน รถผมไม่ไหวแน่นอนผมว่า นั่นไงไม่ไหวจริงด้วย แค่ช่วงเนินแรกก็ไม่ไหวแล้วทุกคน ตายลัคกี้เรา
<laughs>
โอ้ย รถไหลพี่รถผมจะไหลลงรถผมจะไหลลงดอย
รถพี่เบรกไม่อยู่ตอนนี้
นี่เราต้องดึงครับผม ไม่ดึงก็ไม่น่าจะไหวหรอกนะทุกคนนะล็อกกี้เรานี่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รถผมไหลรถผมไหล
เกมอยู่ไหนอ่ะ
เนินแรกที่พี่ที่เราเราจะขึ้นไปหาที่บ้านอ่ะ
เกมดึงเอาอ่ะต้องดึงเอาอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่พี่มันไม่ไหว โอเค ใครมันมาทำทางนี้ไว้เนี่ย โอ้โหแค่เดิน เดิน
<laughs>
ตรงนี้นิดเดียวรถยังไม่ไหวเลยรถผมอะ
เฮ้ยมาขึ้นเนินตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ไม่มีเนินให้ขึ้นแล้ว
รถผมมันรถเทาทุกคน ไม่ไหวเลยเนาะ ไปดูรถเทาครับผม ไป เดี๋ยวเวลาลงเนินนะผมชิวๆชิวยาวไปผมอ๋อพี่ไม้รถผมเบรกไม่อยู่ ผมเบรกจะไม่อยู่พี่ไม้รถผมเบรกไม่อยู่
เกมต้องช่วยตัวเองแล้วแหละ ขนาด
ช่วยตัวเองเดี๋ยวมันก็
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันจะติดมันจะมันมันจะสิบแปดบวกไหมอะพี่
<laughs> ไม่ใช่ ช่วยเหลือตัวเองอ่ะรู้จักรู้จักไหม
เออเออ
โอ้โห
อ๋อ
คิดโอ้โหคุณได้เกมนี้ไม่ได้เลยนะคุณได้เกมนี้
เนี่ยผมมาแล้วผมลงเลยละลงเลยละ ลงทางไหนพี่ลงทางที่เราขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่
ต้อง ใช่ครับผม
ตลอดแนวเลยบอก
แมนครับ ไม่มีเนินให้ขึ้นแล้ว
โอ้โหล็อกกี้ของเรา
<laughs> ท้องติด
มาครับผม รถก็หนักเอาเรื่องนะทุกคนนะ
เออพุ่งลงเขาแล้วเกม ยิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยชน ครับผม อ
เอ๊ะรถืคันนี้ไม่มีผ้าคลุมเหรอวะ
ม มาครับเอ้ยหนักมากหนักมากหนักมากรถหนักมาก โอ้ยเดินตัวนี้ขึ้นไม่ไหวพี่
อ้าว
ลักกี้ไม่เคยจะไหวนะทุกคนนะ
เออคนขับไม่แรง รถรถรถไม่แรง
ไม่รถมันเท่าพี่ ผมออกตัวอย่างแรงเนี่ยขนาดตัวรถตัวแม่พ้นแล้วเนี่ยตัวลูกไม่พ้นยังไม่ดึงไม่ไหว
<laughs> มันไม่แรงไม่มีแรงเนาะ
รถไม่ไม่มีแรงเลยพี่รถคันเนี้ย
โอ้โหตรงนี้เอ้ยชนอะไรวะเนี่ย
มาครับผม โอ้โห หนักมากรถผมนี่ เดี๋ยวก็น่าจะลงดอยนะทุกคนนะเนินข้างหน้านี้นิดเดียวครับผม
อ่าลงแล้วครับผม
ไป go go โอเคผมลงเนินโอ้ถึงเวลาลงเนิน
เอ้าติดอะไรอ่ะ มันติดอะไรวะ
โอ้ย พี่ผมหักโอ้ยพี่เอ้ยผมร่วง ผมร่วงลงหน้าผาเลยพี่ โอ้ยแย่นะ
ผมช่วยไม่ได้นะฮะเกมถึงตรงไหนนี่
กำลังกำลังจะลงเขาเลยพี่กำลังจะลงเขามาหาถนนเลยอะร่วง
ถนนดำนี่เหรอ
ถนนถนนดินนี่แหละพี่
อ้าว เกมเพิ่งถึงนั้นเหรอ
ใช่พี่
แล้วเกมไปติดตรงไหน
ผมเพิ่งถึงตรงที่เราขึ้นอ่ะ พี่กลับบินมากลับมาดูผมเดี๋ยวพี่ก็จะเห็นเองพี่ว่า
เออ
ทำแบบว่า มันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนพี่
โอ้แล้วพี่มาถึงถนนดำแล้ว
พี่ไปไม่รอผมเลยอะ
เราถอยเข้าไปเท
ระบบการเลี้ยวของสิบสองล้อมันก็ดีจริงอะนะทุกคนนะแต่แม่งก็เลี้ยวจนคว่ำอะ
ทำไมอ่ะ <laughs>
<laughs> เฮ้ยโอ้ยตัวลูกลงอีกแล้วพี่ตัวลูกผมลงไปอีกแล้วโอ้ผมติดโอ้ย
แล้ว แล้วมีแต่อุปสรรคอะนะชีวิต
จะเป็นในตัวลูก มันไม่มีอะไรที่ราบรื่นในชีวิตผมเลยนะพี่ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย
<laughs> แต่เล่นเกมขนาดเล่นเกมยังแค่ไม่งจะขับรถลงเหวอ่ะ
ตายแล้วเนี่ย
<laughs>
อือ
รั่วมากเลยอ่ะ
มาละ น่าจะไปได้แล้วพี่ มาได้ละ
<laughs>
มาครับผม เออผมถึงถนนละ ถึงถนนยางมาตอยละ นี่ ไปครับผมที่มาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
โอเคแล้วครับกำลังดั้มครับผม
ตรงที่ตอกเสาเข็มเมนบอย
ใช่ครับ
รถบางปามก็จอดตรงนี้เลยแล้วทุกคนนะคนขับไม่สบายครับผม คนขับมีภารกิจมีงานด่วนแต่เข้าแบบกระทันหันนะทุกคนนะ ไป go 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 ผมจะถึงแล้วพี่ผมจะถึงแล้ว
เมื่อกี้ขับรถติดกิ่งไม้
เฮ้ย มาแล้วเออลงน้ำมาแล้วครับผมสะพงสะพานไม่มีการข้าม
เหมือนได้ยินเสียง
เทตรงไหนนะพี่
เอาเอา เกมมาทางไหนอ่ะ
เลี้ยวไหม เลี้ยวไม่ทันพี่พุ่งลงน้ำเลย
<laughs> แล้วชีวิตมีแต่อุปสรรคจริงอะนะ
ไม่เคยจะราบรื่นเหมือนคนอื่นนะผมอะ ตาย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 
ครับครับผมกำลังเทครับอันนี้เขาน่าจะเอามาทำถนนอ่ะนะ อ่าเสร็จแล้ว ผมทำไปเลย
ครับผม ถึงเวลาของเราแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ช่องน้อยเกมเด็กห้าผู้ติดตามครับผมจะหนึ่งหมื่นละก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะ
<laughs> อ่าโอเคโอ้รถเราอย่างหล่อทุกคน ISUZU สามหกศูนย์นะครับ เอฟ เอส แซด นะฮะ ครับ โห
เอ้ยเลี้ยวผิดทาง
แจมครับแจมแจมแจม
ทำได้แล้วทุกคนนะ
โคตรเท่
กำลังหาวิธีการเลี้ยวเข้าอยู่
โคตรเท่โคตรสวยโคตรอันตรายนะฮะ
ลูก โอ้โหเอวอ่อนนะครับ
เอ็ด เอฟแข็งเหอะเชื่อพี่ เอฟแข็งเหอะ
ทำมา
เกมมันเข้าป่ากล้วยแล้วเนาะ
เราทำ เราทำให้ตรงเสร็จแล้วก็ล็อกไม่ได้อีก ตาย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  เอารถติดพี่รถผมติดโอ้ขึ้นไม่ได้ ติดขอบถนน เอาพี่รถผมติดขอบถนน
เอา
ล้อมัน
แล้ว
อะไรเนี่ย
แล้วมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคอะนะ
พี่ไม้ดึง ดึงตูดดึงตูดผมทีนั่นแหละขอบคุณครับ
แต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละวี่แต่ละวัน ไม่เคยง่ายเลยชีวิต
นั่นแหละพี่ขอบคุณครับพอแล้วพี่พอแล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันตูดก่อน
ไอ้รถมันมันออกข้างทางแล้ว ทีเรา
ไม่ไม่เกมไม่ล็อกลูกอ่ะ
เนี่ยผมตรงๆเนี่ยเอาเนี่ยล็อกละได้ละ ครับผมชิว
อ่าดับเลย
ครับผมเทเลย
อ่านั่นเลยครับนั่นเลย สวยงามครับ สวยงามครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว ไป โอเค
โอเคเสร็จแล้วเปล่า
ยังที่เหลือตัวแม่ครับผมตัวแม่ใจเย็นใจเย็น เออ ไอ้ก็ใจเย็นดิล่ะ
<laughs> วันนี้ไม่มีรถไถบาดาลนะฮะวันนี้ <laughs> รถไถติดภารกิจ
ไปครับผม
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
อ่าน เสียงบุคคลที่คุ้นเคยพี่ไม้
เอ้าไปติดพี่เหรอ
เราทำไม่ได้ เออตาย
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย แล้วนะครับแล้วนะครับป่ากล้วยครับป่ากล้วย
บางปลามาแล้วบางปลามาแล้ว <laughs>
ฮะ
บางปลามาแล้ว ติดพี่ติดดึงตูดผมทีมาติดไหลถนนอ่ะ
ไหนอ่ะ
เออ เอาพี่ไม้ดันดึงผมไป
ถอยเลยครับถอยเลย
อ่าครับ
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย <laughs> เสียงถอย
ครับผม ลูกนักเลงไงพี่ อ๋อเดี๋ยวหน้าสิ เหยียบคันเร่งไม่ค่อยไปเลยนะเนี่ยคันเนี้ย สุดพอดีครับผม
<laughs> สุพดีฮะสุพดี
อ่า ขึ้นถนนนิดหน่อย
โอ้โหแล้วมัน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 ไม่นิดหน่อยนะนี่
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวพี่นิดเดียว
โอ้โหแน่ใจเหรอว่านิดเดียวดูดิ
นิดเดียวพี่โอ้โหอย่าไปคิดเยอะครับผม
โอ้ตายตายตาย เฮ้ย
จอดอ่ะ
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เสียงถอย
โอเคครับผม
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ